สวัสดีครับแล้วก็พบผมในรายการ Zero One Cast ที วี นะครับเราก็จะมารับคำท้าของคุณ Anime Master Channel นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเริ่มอยู่ในโคกแก้ว แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งนะ ก็ ลองดูกัน กินสักแป๊บหนึ่งดิ What the fuck? โอ้ย Oh my god สักแป๊บนึง อาจจะมีเสียงพัดลมก็ขออภัยนะครับ แล้วก็มีเสียงเอะด้วย ก็เปิดทีวีด้วย ใช้ได้ซ่าใช้ได้ สักครู่ อ๋อ ก็เติม สักหน่อย อืม โอ้ย ไป ไป นี่ผมก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ ด้วยนะครับ แล้วแล้วก็อย่าลืมเม้นต์กันไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย